Bretton Woods ชื่อที่ฟังดูไกลตัวนะคะ แต่อาจเป็นเหตุผลที่เงินวันนี้ไม่มีทองหนุนอีกต่อไป สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อตกลง Bretton Woods นี่แหละค่ะ คือเราจะมาดูกันจากพวกเอกสารเก่าๆ บทวิเคราะห์ต่างๆนะคะ มาทำความเข้าใจกันว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง แล้วก็เป้าหมายคืออะไร แล้วอะไรล่ะ ที่มันพลิกโฉมระบบการเงินโลกไปเลย
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ แกะรอยดูว่าข้อตกลงเนี้ยมันสร้างระบบเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้นมายังไง แล้วพอมันจบลงทำไมมันยังส่งผลมาถึงเราทุกวันนี้
ย้อนไปปี 1944 นะคะ ตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่ 2 ยังไม่จบเลย โลกนี่คือแบบบอบช้ำมาก ผู้นำ 44 ประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ก็เลยนัดเจอกันที่เมือง Bretton Woods ในอเมริกา เป้าหมายหลักๆ เลย คือต้องออกแบบระบบการเงินโลกใหม่ สร้างเสถียรภาพ ส่งเสริมการค้า แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดสงครามเศรษฐกิจซ้ำรอยเดิม
ครับ บริบทตอนนั้นสำคัญมากจริง ๆ ยุโรปเอเชียกำลังแย่เลย แต่สหรัฐนี่เรียกว่าผงาดขึ้นมาเลย แทบไม่เสียหายจากสงคราม แถมยังถือทองคำไว้เยอะมาก
เยอะขนาดไหนคะ
ก็เกือบเกือบ2ใน 3 ของโลกเลยครับตอนนั้น
โห
ครับ นั่นทำให้สหรัฐมีพลังมีอำนาจต่อรองสูงมากที่จะค้ำระบบใหม่นี้ได้
แล้วด้วยความได้เปรียบตรงนี้ สหรัฐเขาทำยังไงคะในการตั้งกติกาใหม่
ก็เป็นผู้นำเลยครับ ข้อตกลงหลักๆที่นั่นนะ คือ 1. ตั้งองค์กรสำคัญขึ้นมา 2 แห่ง คือ IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ อันนี้ดูแลค่าเงินระยะสั้น เหมือนตำรวจการเงินโลก
อือหือ
กับอีกอันคือ World Bank หรือธนาคารโลก อันนี้ให้กู้ยาวๆ ฟื้นฟูประเทศพัฒนาต่างๆ สองอันเนี้ยคือหัวใจเลยนะ คือกำหนดให้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นศูนย์กลาง โดยที่รัฐบาลอเมริกันรับประกันเลยว่า ทุก 35 ดอลลาร์เนี่ยมีทองคำ1ออนซ์ค้ำอยู่จริง แล้วใครๆก็เอาดอลลาร์มาแลกทองคืนได้เสมอ
อ๋อ เหมือนที่เขาพูดกันง่าย ๆ ว่า IMF คือธนาคารกลางโลก ส่วนดอลลาร์ก็คือทองคำจำแลงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ พูดแบบนั้นเข้าใจง่ายดี แล้วก็ 3 ประเทศอื่นๆ ก็ต้องเอาค่าเงินตัวเอง มาผูกกับดอลลาร์อีกที
ฟังดูเป็นระบบที่แข็งแรงมากเลยนะคะ เหมือนเราสร้างสะพานแขวนเศรษฐกิจใหญ่ ๆ เลย ดอลลาร์เป็นพื้นสะพาน ทองคำเป็นเสาหลัก แล้วช่วงแรก ๆ มันก็ดีมากเลยใช่ไหมคะ แบบว่าเศรษฐกิจโลกฟื้น การค้าโตเร็วยุคทองเลย
ใช่ครับ ช่วงแรก ๆ ดีมาก แต่มันก็มีรอยร้าวซ่อนอยู่ ปัญหามันเริ่มมาช่วง 1960 นี่แหละครับ เสาหลักอย่างสหรัฐเริ่มแบกภาระหนัก ทั้งสงครามเวียดนาม ทั้งโครงการสวัสดิการในประเทศเยอะแยะ หรือที่เขาเรียก Guns and Butter นะครับ
ปืนกับเนย อ๋อค่ะ
ครับ มันต้องใช้เงินเยอะมาก แล้วทางออกง่ายสุดคืออะไรล่ะครับ
พิมพ์เงินเพิ่ม
ถูกต้องครับ พิมพ์ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
เอาแล้วการพิมพ์เงินเพิ่มมันไปกระทบความเชื่อมั่นได้ยังไงคะ ในเมื่อมันมีทองคำค้ำอยู่
กระทบสิครับ เพราะดอลลาร์มันเพิ่ม แต่ทองคำสำรองมันไม่ได้เพิ่มตามเยอะขนาดนั้น ประเทศอื่น โดยเฉพาะพวกที่ค้าขายได้กำไรจากสหรัฐเยอะๆ อย่างฝรั่งเศส เยอรมนีตะวันตก เขาก็เริ่มเห็นแล้วว่า เอ๊ะ ดอลลาร์มันจะมั่นคงจริงเหรอ
เริ่มสงสัย
ครับ เริ่มสงสัยว่าถ้าแห่ไปแลกทองคืนพร้อมๆกัน สหรัฐจะมีทองพอจ่ายไหม ความกังวลนี่แหละครับทำให้เขาเริ่มทยอยเอาดอลลาร์ไปแลกทองคืนจริง
เหมือนรถบรรทุกหนักๆ เริ่มวิ่งขึ้นสะพานพร้อมกัน
ๆ ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย ทองคำสำรองสหรัฐก็ลดลงน่าใจหาย
สถานการณ์ก็คงตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆเลยสิคะ
ครับ จนมาถึงจุดแตกหัก คืนวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม 1971 ประธานาธิบดี Nixon ออกทีวีเลย ประกาศช็อกโลกเลยนะ ประกาศระงับการแลกเปลี่ยนดอลลาร์เป็นทองคำพูดง่ายๆ คือไม่รับแลกแล้ว ที่เคยสัญญาไว้ 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์น่ะ ยกเลิก
ตัดสายเคเบิลเลย
ใช่ครับ ตัดสายเคเบิลที่ยึดสะพานดอลลาร์ไว้กับเสาทองคำเลย เหตุการณ์นี้เรียกว่า Nixon Shock จุดจบของ Bretton Woods ครับ
แล้วการตัดสินใจครั้งนั้น มันส่งผลยาวมาถึงเราทุกวันนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห ผลกระทบใหญ่หลวงยาวนานมากครับหนึ่งเลยนะ โลกทั้งใบเข้าสู่ยุคเงิน fiat เต็มตัว
เงิน fiat
ครับ คือเงินที่เราใช้กันทุกวันนี้ ไม่ว่าสกุลไหน ดอลลาร์ ยูโร เยน บาท มันไม่มีทองหรืออะไรมีค่าจริง ๆ หนุนหลังแล้ว คุณค่ามันอยู่บนอย่างเดียวเลย คือความเชื่อมั่นที่เรามีต่อรัฐบาล ต่อธนาคารกลาง
แค่ความเชื่อมั่นล้วนๆเลยเหรอคะ
ครับ 2 คือ เรามีอัตราแลกเปลี่ยนลอยตัว ค่าเงินมันขึ้นขึ้นลงลงตามตลาดได้เลย ไม่ได้ผูกติดตายตัวเหมือนเดิม มันก็ผันผวน การค้าการลงทุนก็ไม่แน่นอนสูง
ค่ะ
แล้วก็ 3 อันนี้สำคัญมาก การไม่มีทองคำมาจำกัดเนี่ย มันเปิดประตูให้รัฐบาลทั่วโลก สร้างหนี้สาธารณะได้ง่ายขึ้นเยอะ พิมพ์เงิน สร้างเครดิต มันง่ายกว่าเมื่อก่อนมาก ไม่ต้องมีทองมาค้ำไงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือรากของปัญหาหนี้ที่หลาย ๆ ประเทศเจออยู่ตอนนี้เลยสินะคะ
ก็เป็นส่วนสำคัญครับ พอสร้างหนี้มันง่ายกว่าหาเงิน หรือลดรายจ่าย
น่าคิดมากเลยค่ะ จากที่อยากจะสร้างเสถียรภาพกลายเป็นเปิดประตูให้ความผันผวนกับหนี้แทน งั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์แล้วสิคะ มันคือจุดเปลี่ยนที่กระทบเงินในกระเป๋าเรา ความเสี่ยงต่างๆ เศรษฐกิจโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้เลย จุดจบของระบบทองคำเริ่มต้นในห้องประชุมกลางป่าเขา แล้วเราทุกคนกำลังใช้ชีวิตในผลของข้อตกลงนั้นจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้คิดต่อเหมือนกันนะ ในเมื่อระบบเงินปัจจุบันมันอยู่บนความเชื่อมั่นที่ไม่มีอะไรจับต้องได้มาค้ำประกันเหมือนเมื่อก่อน แล้วหลักประกันที่แท้จริงของมูลค่าเงินที่เราใช้จ่าย แลกเปลี่ยน เก็บออมกันอยู่ทุกวันนี้มันคืออะไรกันแน่